นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาย้อมผมนะฮะค่อนข้างขาวแล้วข้างๆนะครับสองอันเนี้ย ข้างๆนะครับใช้ Dodeecare Black นะครับ แล้วก็จะย้อมหนวดด้วยนี่หนวดขาว เห็นไหม นะฮะ เดี๋ยวผมก่อนเอาผมก่อนนะครับแล้วค่อย ตามด้วยหนวดนะครับ นี่บีบมาอย่างนี้นะครับ บีบนี้ ใช้ง่ายมันเป็นอย่างนี้ นะครับใส่เลย ขยี้ตรงที่ขาว ขยี้ไป ให้ทั่ว นะครับบีบไป นะครับ แต่ขยี้ทิ้งไว้สักหน่อย นะฮะทิ้งไว้หน่อย นะครับ ปาดไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับโรยไปปาดให้เรียบเลยมาข้างนี้บ้างนะครับปาดมาข้างนี้บ้าง เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ขยี้ไปเหมือนเดิม นะครับ ขยี้ไปเหมือนสระเลยสระผมปกติเลยนะฮะ สระไปขยี้ไปครับทิ้งไว้เดี๋ยวทิ้งไว้5 นาที นะครับ ยังไม่ต้องไปใส่น้ำขยี้ไปเลย นี่นะฮะบีบง่ายใช้ง่ายนะครับ ขยี้ให้ทั่วครับ เหมือนเราสระผมเลยครับ เหมือนเราสระผม ขยี้ไป นี่ นะฮะจะไม่ติดผิวหนังเราติดกับปาดออกไปเห็นไหมปาดง่ายออกแล้วเห็นไหมนี่ติดครั้งนี้ใช่ไหม ปาดออกไปแค่นั้นเองครับ ไม่เกาะผิวหนังครับเกาะเส้นผมอย่างเดียว เอาให้ฉ่ำไปเลย นะ สองมือช่วยกัน เมื่อเราสระผมธรรมดาปกตินะครับ ขยี้ไปครับ ขยี้ไป ง่ายครับผม นี่เรียบร้อย ทิ้งไว้ ทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวค่อยล้างออกครับ5 นาที10 นาทีเดี๋ยวรู้กัน ขยี้เลย ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้ ผมก็ทิ้งไว้ หนวดก็ทิ้งไว้5 นาที10 นาที เดี๋ยวมาดูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ปิดผมขาวเรียบร้อยเลย นะฮะนี่ไม่ติดผิวหนังด้วยนะครับเรียบร้อย
Wow.